ใครที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่ารอยแดงนะคะอย่างแทนเนี่ยเจอแสงแดดเจอแสงไฟมันก็จะทำให้หน้าของแตนนี่แบบตัวฝ้าเนี่ยเป็นปื้นขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้วสารพัดจะหาอะไรมาถมหน้าแต่มันไม่หายค่ะคุณนี่เลยวันนี้เนี่ยแตนมีตัวนี้มาแนะนำทุกคนนะคะลิลินพายบาร์วิตามินนะคะตัวนี้แหละ เป็นทางลัดที่เป็นตัวช่วยเรื่องผิวหน้าของแตนแบบทําให้ฝ้าให้กระจุดดงดำมันแลดูจางลงคือเมื่อก่อนตอนที่แบบเราเราเรายังไม่ได้กินอ่ะเราก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยพอเรามากินได้6เดือนอ่ะหลังจาก6เดือนเราถึงจะเข้าใจโอมันต้องดูแลจากภายในด้วยเพราะว่าเวลาที่เราทาผิวเนี่ยมันก็ได้แค่ผิวภายนอกแต่พอหลังจากกินตัวนี้เรารู้เลยอ๋อมันต้องมาจากภายในด้วยจริงๆแล้วบอกเลยนะคะว่าทานจริง1-2เม็ดเนี่ย หเม็ดก็ได้หรือ2เม็ดก็ได้แต่ว่าอย่างอย่างแตนเนี่ยชอบทางรัดไงก็จะแบบ2เม็ดก่อนอาหารเช้าหรือว่าก่อนนอนก็ได้นะคะที่สําคัญของเขาในมีออยปลอดภัยแน่นอนเด้อจะบอกให้แล้วในนี้นะเขาแบบรวบรวมแบบว่าเป็นสารสกัดจากตัวที่แบบ ซ่อมแซมผิวหน้าโดยตรงอะ่ะมันจะมีพวกายบารเบอร์รี่คอลลาเจนเกรปซีเบอร์รี่คอลลาเจนอะ่ะพวกเนี้ยตัวไยบาร์เนี่ยมันเป็นตัวเปิดสนเยอรมันแล้วมันมีวิตามินซีเนี่ยสูงสูงกว่าวิตามินซีทั่วไปถึง50เท่าคือมันจบเลยนะ คือตัวเนี้ยจบเลยคือไม่ต้องพูดอะไรแล้วคือมันเลิศมากตอนนี้เนะีกระปุกหนึ่งเนี่ยสามบาทแต่ถ้าใครที่แบบไม่อยากซื้อเดี่ยวอยากได้แบบโปรเนี่ยก็สั่งซื้อ2กระปุกไปเลยเนี่ยค่ะสองกระปุกเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแต่เขาแถมฟรีให้หนึ่งกระปุกค่ะเป็น3กระปุกในราคาแค่เจ็บาทคุณคะที่สําคัญส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ